ของให้เยอะเธอยัง
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ไอตีไปวันไหนเนี่ย
มาเยอะมาเยอะเอ้ยไปเช้านี้แล้วครับลุง
เช้านี้ฮะโอเค แล้วนอนตอนไหน
เนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวจะนอนแล้ว
โอเคได้
ไม่
ครับพี่มันดีครับพี่ตี
Good night ครับพี่ good night
ให้เธอไปนอนตอนไหน
ตีไม่เล่นเกมผีก่อนหรือไงพี่
มันมีเกมใหม่เหรอเกมผีอ่ะ
ไม่มีเลยลุงอย่าไปเชื่อไม่มี
ที่พี่ตีเล่นที่พี่ตีเล่นกรีดเมื่อคืนน่ะนะพี่
เมื่อคืนพี่ตีเล่นฮามากเลยนะครับคุณลุง
โคตรฮาผมนั่งดูพี่ตีโคตรหลุดอ่ะ
อะไรพัดโมเหรอ
ตก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคล้ายๆพัดโมแต่มันไม่ใช่
ตกใจ
อะกว่าผมนั่งดูโคตรฮา
ตกใจอ่ะบ้านไฟไหม้ภาพ flashback แต่ตกใจหนักมาก
เรือล่มใน
ไอชิโร่อยู่ไหนวะ
จะไปไหนกูถาม
ลุงครับเยาวราชตอนผมตีสนับเยาวราชแบบได้แล้วครับลุง
เอามึงตีมาจากไหนอะ
เจสุนีตีไปช่วงเย็นครับลุง
ใครให้ของอะ
ชิโร่ครับลุงชิโร่ครับ
โอเคมันบอกมึงไหมว่าขึ้นถึงบวกอะไร
บวก3ครับลุง
ฮะได้ถึงบวก3เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตัวหลัง
อ้าวไอสัตว์อ้าวไหนมึงบอกถึงบวก3
ไอเวทอะไอตัว
ผมไม่รู้ครับ
ไอสัตว์
ผมไม่รู้ครับ
เฮ้ยพวกธนาคารมาทุกรอบเลยนะไอ้เหี้ยมาทุกรอบเลยนะมัน drop ของดีปะ
ของดี
ม่วงครับ
ดีครับถ้าทำอันนี้ทำบ่อย
เป๊ปเลยครับผมเป๊ปได้หมดทุกอย่าง
ทำบ่อยก็ไม่ต้องทำงานแก๊งแล้วครับลุง
ถ้าทำทุกวันงานแก๊งไม่ต้องทำเลย
งั้นก็เอางี้เป็นหลักเลยวนไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาที่ตลอดไปเลย
ถ้าตรงนี้เราได้ไวเราก็จะไปได้อีกธนาคารหนึ่งได้
ใช่เหรอ
ปื๊ด
ครับเมื่อวานไปได้ธนาคารของ BBC ที่ทะเลทรายอากาศอาตีจะเป็นพฤษภาครับ
โอเค
พฤษภาเยอะมากเมื่อวานไม่ไหว
BBC ก็เยอะเมื่อวาน
วันนี้เยอะ
โอ้โห7-8 คนเลยนะ BBC เมื่อวาน
มึงรวมดิ
เมื่อวานรอบสอง
แต่วันนี้แน่แต่วันนี้แน่
รอบสอง BBC มาซ้ำ
พี่ตียังเราว่าไปพอแล้วก็นะ
ผมฟันได้ใช่ไหม
ไอ้บางหายไปแล้วไอ้บางอ่ะ
เดี๋ยวเทปปนแล้วเดี๋ยวเทปปนแล้วเป๊ปเดี๋ยวเทปปนแล้วไอ้เจ๊ไป
เวลาเราเวลาเราเวลาเวลาเวลา
อีกตั้ง300วิพี่
อีกตั้ง10 นาทีอีก5 นาที
เนี่ยทีเนี้ยพวกมันไม่ลืมมาแล้ว ตอนแรกไม่มีเวลาขึ้นแม่งลืมกัน
ชนผมจำได้ที่จอดหน้า
เอ้ยอีโวเดิมๆมันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
เมื่อวาน
เวลาเริ่มที่ไหนได้เวลารอ
อีโวเดิมๆมันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
เขาบอกแล้วรอน
ถ้าราคาขายออก35ลุงมี
ไม่รู้
ล่าสุดเห็น35ครับคุณลุง
ไม่ชัวร์แต่จริงๆมันถ้ามัน
35หรอ
ขอโทษอ่ะ
ใช่ครับเดิมๆ35ล่าสุด
37แล้วกันนะ ลดราคาเรื่อยๆ
มีใครจะส่งเงินไหมมีใครจะส่งเงินไหม
เอ้ยไทยได้เลยไทย
167 167
เท่าไหร่อะไร
200,000
จะตีกันนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยเด้อ
พี่เหลือกีฬา
จะตีอะไรกับใครอ่ะจะรันน่ะ
167 200,000ทีละคนนี้มาทีละคนนี้เดี๋ยวมัน
อย่าโดนอุ้มเด้อ
ชิโร่ไม่กล่องขายนะ
พรุ่งนี้ตอนบ่ายก็ต้องมา
กล่องเซ็ตอ่ะ
สะพายป่ะก่อนสะพายป่ะ
ยังบอสไอ้เซิร์ฟไปไหน
งั้นไม่ถ้าวันนี้ตีอยู่ก็เอาวันนี้เลยไอ้เหี้ย
ฮะ
เก้าวันนี้เลย
ไม่อยู่
ลุงลุงครับแล้วเสาร์อาทิตย์นะครับคุยว่าไงครับลุง
เออยังไม่รู้เลยอ่ะมันยังไงอ่ะ
เขาไม่ติดต่อเลยครับเมื่อวาน
เขาหายเมื่อวานมันก็ปิดครับมันไม่มาคุยครับ
เอาเหรอ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์
เมื่อวานมันนัดเราไว้
ถ้า เสาร์อาทิตย์บิดขนาดนี้แล้วก็
ยังพี่ยังไม่มี
นัดเราไว้เมื่อวานแต่ว่าหายเลย
อ่า
เอ้ยมันงัดยังไงก่อนนะไอ้เป๊ปช่วงแรกกูลืมไปแล้วว่าไอ้เหี้ยงัดตู้
อันแรกคืองานวัดพี่ที่เลื่อนไฟฟ้าพี่เลื่อนให้ไม่ให้โดนสองข้าง
โอเค
อันสองก็เลื่อนเลข9เลขอันที่
ไอ้ไม้ใครยังไม่ได้ขึ้นบ้างอ่ะไม้อ่ะของเทียน้อยอ่ะใครยังไม่ได้ติดบ้างอ่ะเหลือไอ้ผักเหรอ
ครบแล้วครับเอ้า
เจอจูครับ
พี่ผัก
ไอ้ผักใช้อะไรอ่ะ
เหลือไม้อะไม่ได้ใช้ยังไม่ได้
พี่มีอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้างที่พี่บอกผมอ่ะ
มีปากหลาม แล้วก็ไม้เป็นบวก5
เออดันได้ไหมเบสบวก6ก็จบแล้วนะ
เออก็ดันไม้เบสบวก6
ต้องหาแร่สี
ใช่มันใช้แร่สี
ตอนนี้แพงด้วย
ขุดอยู่
ขึ้นไป70,000เลยเหรอขึ้นไป70,000ได้ไงวะ
เขาบอกของที่แร่ที่สุดคือของเกาะกับแร่เนี่ยของเกาะ
สีมันใช้เปลืองครับพี่
กาชาไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ของก่อนลอยฟ้าในการ
งั้นเดี๋ยวผมไปหมุนก่อนพี่ผักรอผมแป๊บนึงเพราะว่ามันเหลือแค่พี่ผักแล้วพี่ผักกับเมลอน
ไอ้เหี้ยเธอไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยมึงส่งระยะเผา
ถ้าไม่มีคนมาเราเตรียมตัวดันเลยนะ
ได้ครับลุง
เอาสองคนเอาสองคนมา
ย้ายเลยอ่ะ
เออ
เอาคนย้ายเลยอ่ะ
ขึ้นรถเข้าวอดิขึ้นรถเข้าวอดิเข้าวอเลข9พอเลข9พอเลข9พอ
ก็มันโยกนะลุงมันเคยใช้แผ่นโยกมาแล้ว
โยกยังไงพี่ตีมันโยกยังไง
แล้วมาตีอ่ะ
รู้อยู่
ว่าเราส่งไปนู่นไงแล้วมันก็แบบกลับมา
หลักๆเลยคือมันจะได้เงินม่วงครับลุงรอบนี้นะแล้วก็ CPU ที่เอาไว้ทำกล่องจูนครับ
เงินม่วงได้เยอะปะ
เงินม่วงเมื่อวานได้เยอะสุดคือ 84,000 ครับน้อยสุดคือ 62,000
แล้วแลกได้เท่าไหร่
เงินแดง1:1ครับเงินเขียว1:3ถ้าเอาไปแลก
มันกลับมาดูเราก็นี่
อันนั้นน่าจะแก๊งตีอ่ะหรือว่ามันขับมาดูเราเนี่ยแหละ
ก็เมื่อกี้เจอพอคันเก่าพี่ยูอยู่
เหี้ย
36ไป36
แต่ว่าโอลิกันแตกหมดนะตอนเนี้ย โอลิกันแตกไฟฟ้า
หาเงินให้เธอขึ้นของก่อน จะได้รีบ
เหลือแร่สี
ขึ้นตีสักที ไอชิโร่อยู่ไหนอะไม่เห็นมาเลย
เห็นว่ามันรีโหลอดอยู่ครับลุง มันรีโหลอดอยู่ครับลุง
ผมดูว่าพี่มีไม้พูแล้วแล้วก็แบบเอาไปขึ้นไม้เบสผมก็เลยไม่ได้ถาม
ใครไม่มาบ้างอะวันนี้วันหยุดเหรอใช่ปะวันนี้วันหยุดใช่ปะ
น่ะวันนี้วันหยุดครับลุงแต่ส่งกันแก๊งเหมือนเดิมครับ
ครบแล้วเหลือเมลอน
เอากันหน่อยกูจะเริ่มตีแล้วนะเว้ยเฮียจักรพรรดิเนี่ยรีบดันกันหน่อยดิ active ตัวเองหน่อยสัตว์ จะได้ขึ้นจักรพรรดิย้ายบ้านสักทีนึงไอ้เฮียเบื่อแล้วตรงนั้นน่ะอย่างเฮียเลยเราจะไปเขาโคเคนกันเว้ยไกลหน่อยแต่มันแน่นอน
อะเขาโคเคน
เออเขาโคเคนเลยยอดบนสุดเลยสัตว์
ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยเหรอ
เออ
เอา
มันจะวิวดีน่าดู
สูตรดำเขาโคเคนเงี้ยเหรอ
เออ แบบเหินทีลงล่างเมืองอ่ะเหินจากบ้านอ่ะ
หมดหลอดมีให้เห็น
ไปขึ้นรถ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 ไว้ขึ้นรถไว้
ไปดูเธออีกธนาคาร
มาจะเยื่อนจะเลื่อนแล้วนะจะเคลื่อนแล้วนะไปมาขึ้นรถดิ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมาไป มามา
มา ติ
นมาพี่รออยู่ติน
เร็ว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 มันจะงัดแล้วเร็ว กูบวกเลยนะกูชนเลยนะเธอ
ได้ครับลุงได้เลยครับได้เลยครับ
เล่นเล่นเล่นไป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 เล่น โอ้ยอีเหี้ยเอ้ยหันผิด
โอ้ยโอ้ย
ไป
มี บูทสวย
ดันมาหน่อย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 
ไม่ไหวเยอะจัด
เล่นใจเย็นเว้ยเล่นใจเย็น
ไปดันมาหน่อยดันมาหน่อยเขามาชุบอยู่ด้านหลังเนี่ย ได้ป่ะพี่ลูก้า
คือหาเยอะจัดสัตว์
มีดได้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันดิคุยกันไม่ใครจะบูท
เอาไอ้เหี้ยโดนกูเฉยเลยสัตว์ ข่วยไม่ได้เล่นเลยเหี้ยสองรอบไอ้สัตว์ ไม่ไหวไม่ไหวเยอะจัด
ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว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 นั้นชุบแล้ว
ไทยก็หาชุบกูเดอร์ไอสัตว์
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เขาเกิดหรอ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นดิ เดี๋ยวเพื่อนเข้าเพื่อนหมดเลยใครแทงอ่ะอาวุธอ่ะ
โอ้โหเหี้ย ของมันเยอะจัด
มันจะหมดแล้วป่ะดูดีๆดูดีๆเผื่อ
ที่เจอเหี้ยอะไรวะเนี่ยมาเชแดงสวิตเบดเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย แต่ทำไมพวกนี้เล่น story ละกากจังวะพฤษภาเนี่ย เต๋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 น้องเต๋ไม่มาชุบลาเต๋ มันยังไฟกันต่อมันไม่จบอีกเหรอ มันยังไม่จบเหรอ
อีพอไว้ใจเพื่อน ไอทีโทษ ทีเอาทีเอาเพื่อน
มันแทงไม่ได้เว้ย
โอ้ย เจ็บเจ็บ มันยังไม่จบอีกเหรอ มันยังงั้นไม่ได้อีกเหรอ
ธนาคารนู้นจบแล้วครับจบใช่
อ๋ออันนี้ยังไม่จบอันนี้ยังไม่จบ
ไม่ต้องตามเขาไม่ต้องตามเกมเขาลงมาลงมาลงมาเนินเนินเนิน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
หลบหลบเล่นได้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 
โยโยโย
ไปเขาที่รถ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 
เจ็บเจ็บหลบเจ็บหลบเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาดิเพื่อน ไว้ทำยัง การตรงนี้ไว้อะอย่าให้เขาไปซุกข้างในอะพอ คุมตัวเล่นไว้คุมตัวเล่นไว้ ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายหน่อยขึ้นซ้ายหน่อยขึ้นซ้ายหน่อย
กลับไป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 หน้าธนาคาร BBC มากลับไปหน้าธนาคารได้ยินเปล่า
เราชุบได้เราไหลชุบได้เราไหลชุบได้อย่าเพิ่งตายกันหมดเราไหลชุบได้เราไหลชุบได้แย่งกันมาแย่งกันมา BBC มันมาโอเคสวย
มา BBC มา
มา BBC มาอีกฝั่งหนึ่งอะไปไปไป
ชุบเพื่อนดิ
ชุบแล้วพี่เจฟคนนั้นชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
แคนให้หน่อยพี่เจฟแคนให้หน่อย
มีอีกป่ะไอ้เหี้ยเราได้เนี่ยเราชุบเพื่อนได้เนี่ย ได้ปะวะ มันยังงัดกันไม่ได้อะนะ สวย
ชุบแล้ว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  อ้อนกันที
เชออน เล่นได้เล่นได้ค่อยๆเหยียบเล่นได้ยังงานไม่เสร็จงานเสร็จยัง งานไม่เสร็จเล่นได้ค่อยๆค่อยๆเราเล่นชุบตรงนี้ค่อยๆค่อยๆมัน BBC มันบอกนู้นแล้ว ตายหมดแล้วเหรอ
ลุกขึ้นแล้วชุบต่อนะพี่อ่ะ ชุบต่อชุบต่อชุบต่อ
อ้อนเด้งศพอ้อนศพทับ
ชุบเพื่อนไปเราเล่นไหลได้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนค่อยๆชุบเพื่อน ค่อยๆชุบเพื่อน ไอ้เหี้ยกูถีบกูแตก
ลุงเล่นเลยครับ
เออมึงชุบไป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 
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับ
ชุบไปชุบไปค่อยๆชุบเพื่อนไปไหลไปไหลไปไหลไป ไอ้เหี้ยมีดอยู่ไหนวะเนี่ยสัตว์ ไม่กด W จะถีบ ไอ้เหี้ย เกาะหมดเหรอวะ ถีบหนึ่งที เพื่อนแทงกูไอ้สัตว์ ค่อยๆดันค่อยๆดันไอ้เหี้ยไม้มา เอาไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ย พ่อมึงตาย ชุบดิชุบดิมึงชุบดิสัตว์
พี่ชุบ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 
เออที่ชุบผมหมดพี่
กันหน่อยพี่ชุบละ
ทีบหน่อยพี่แก๊ปพี่แก๊ปพี่แก๊ปทีบหน่อยพี่แก๊ป
ทุบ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 
โดนงัด
ผมหมดนะ
ทีพอทีพอ
มึงถือปืนมาทำไมน่ะไอ้เหี้ย มึงถือปืนมาทำไมเนี่ย ใครไว้สัตว์ ไม่สนับมันปิดตัวชุบไม่ได้ไงผมเลยเอามาเล่นสนับ เดี๋ยวเล่นมาเชดีกว่าถ้างั้นนะ
มึงเพิ่งไปยืนเตะคนนึงเลย
สวย
อุ้ยไอ้เหี้ยวิ่ง
ตัวนั้นตัวนั้นสนับปะ
โอ้โหสัตว์เซไกลกัน เซดาจัง
เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้ มียาปะผัดมียาปะ
ปั๊มหรอ
มันยังงัดไม่เสร็จอีกเหรอถามจริง
หมดเลยอะ
เปล่าเปล่าเปล่า
กระเป๋า57
ยืนครบเรื่อง3-4 คน
เล่นกับเพื่อนก็ได้นะ
ไม่ไหวครับไม่ได้เล่นมีดนานเกินครับ ไม่ได้เล่นนานเลยดีกว่า ไม่ไหวทุกอาวุธเลยนอกจากสนับ ไม่เข้าอ่ะขี้เกียจ เล่นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เก่ง เจอ story ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็กลับมา ขี้เกียจเกียจฝึก เหนื่อย น่าเบื่อด้วย
เชื่อป่าวว่าข้างในงัดไม่ได้ชัวร์
เออ งัดนานจัด
100%ตรงเนี้ย
น่าจะงัดยากละมั้ง
ไม่เข้าขี้เกียจ เข้าทำไมอะขี้เกียจเข้า ผมเก่งนี่ผมไม่ได้เคยเข้าแบบว่าไม่ได้เก่งเพราะห้องการเวลาที่อะไรเลยนะ เก่งเพราะ story ในเมืองนะเดี๋ยวเจอสถานการณ์จริงก็เดี๋ยวก็เก่ง
ไม่รู้ว่า
ได้ตีบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ตี
ไม่รู้เลยอะ
ไปฉี่แล้วนะ